แค่มองอะไรก็สดใส ทางโน้นทางนี้น่าสนใจ ทำอะไรเราก็ทำยิ่งมั่นใจ เพราะเราเป็นเรา ก็สนุกได้แน่นอน ฉันชอบอะไรที่อ่อนหวานแต่ถ้าจะเปรี้ยวก็เต็มที่ เราเป็นสุขใจที่ตอนนี้ที่ได้ทำตามใจตัวเอง ไม่เดือดร้อนใคร ขอให้เธอได้ลองเปิดใจ ลองเข้ามาข้างในเข้าใจฉันหน่อย อย่างน้อยได้เรียนรู้กัน รับได้ไหมที่ฉันเป็นฉัน ลองค้นหาความฝันด้วยความมั่นใจ ได้ไหม เข้ามาในโลกของฉัน
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราทีมยุวชนประกันภัยจากโรงเรียนเสวนาราชบุรีจังหวัดราชบุรี ในรายการขนมเปียกปูน ซึ่งวันนี้รายการของพวกเราก็จะมาบอกเรา
บอกเรา บอกเรื่องอะไรกันเหรอคะ
วันนี้พวกเราก็จะมาบอกกล่าวในเรื่องของการทำประกันภัยชีวิต
และการทำประกันภัยรถยนต์ยังไงล่ะคะ
อ๋อ
เอ๊ะ แล้วการทำประกันชีวิตเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรนะคะ มีใครรู้บ้างไหมคะ
รู้ค่ะ รู้ค่ะ คือการจ่ายเงินในแต่ละเดือนละเดือนยังไงล่ะคะ หรอ อืมไม่ใช่ค่ะหญิงคิดว่ามันเป็นการทำธุรกรรมประกันภัยก่อนการเสียชีวิต
อ้าว ถ้าอย่างนั้นมินก็ทำประกันให้กับเฟอร์บี้ของมินได้นะสิคะ
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ มิ้นกับเชอรี่เนี่ยเข้าใจผิดแล้วค่ะ การทำประกันชีวิตก็คือการประกันความไม่แน่นอนให้เป็นสิ่งที่แน่นอน และความแน่นอนในที่นี้ก็คือ การมีรายได้ที่แน่นอนตลอดไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเราก็ตาม บริษัทประกันชีวิตก็พร้อมที่จะรับผิดชอบต่อเราตามสัญญานั่นเอง
อ๋อ
เอ๊ะ แล้วการทำประกันชีวิตเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ประเภทล่ะคะ มีใครรู้บ้างไหมคะ
เธอรู้บ้างไหม รู้บ้างหรือเปล่า เธอรู้บ้างไหม รู้บ้างหรือเปล่า
รู้ไหมรู้ไหม ถ้าไม่รู้เดี๋ยวมิ้นจะบอกให้ค่ะ การทำประกันภัยชีวิตมีสามประเภทด้วยกัน ประเภทแรกคือประเภทสามัญ เป็นการทำประกันที่มีจำนวนเงินเอาประกันค่อนข้างสูง ตั้งแต่เท่าไหร่ทราบไหมคะ
ห้าหมื่นบาทขึ้นไป
ถูกต้องแล้วค่ะ
และประเภทที่สอง ค่ะคือประเภทอุตสาหกรรม เป็นประกันชีวิตที่มีจำนวนเงินเอาประกันภัยต่ำตั้งแต่
หนึ่งหมื่นถึงสามหมื่นบาท แล้วประเภทสุดท้ายค่ะ คือประกันประเภทกลุ่ม ประกันที่กรมธรรม์หนึ่งจะมีผู้เอาประกันชีวิต ตั้งแต่ ห้าคนขึ้นไป และส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มของพนักงานบริษัทค่ะ อัตราเบี้ยประกันจะต่ำกว่าประเภทอุตสาหกรรมและประเภทสามัญค่ะ
อ๋อ วันนี้พวกเราจะมาบอกทุกท่านว่าทำอย่างไรให้ประชาชนได้รับประโยชน์จากการทำประกันภัยในช่วง
ประโยชน์ประกันภัย
ทุกท่านพร้อมกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วพวกเราก็
ไปกันเลย
พี่มากค่ะ
จ๋านะ
ปีปีปี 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 เสียงกลองร้องดังสนั่นเหล่าชายชะกันโอบาปประพีเฮ้ยังนกแล้วก็เต็มที่และไม่มีช้างตีไล่จับและแตนตกดึกขนาดเปรียวดังที่ถึงยอดรักที่งามวิไล ขาบ้องระบายทันใดลุกขึ้นมาสาวอะไรวะคันคันคันเฮ้ เฮ้ย ไอ้บ้า เอ็งไปทำอะไรมาวะ ดูมีสง่าราศีใส่เงินใส่ทองดัดฟงดัดฟันเนี่ย
ก็ตั้งแต่นั้นหน้ามันตายอ่ะมันก็ได้ทำประกันชีวิตมาให้ข้ากับไอ้แดงลูกข้าไงล่ะทำให้ข้าได้รับผลประโยชน์จากการที่มันทำประกันชีวิตไงล่ะ
เฮ้ย ไอชิน ถ้างั้นก่อนที่เองจะตายอย่าลืมทำประกันชีวิตไว้ให้ข้าด้วยนะ
เฮ้ย ไอ้นี่นี่ข้ายังไม่ทันจะตายเลยปากเสียนะเอ็งเดี๋ยวต่อยฟันร่วงเลย
มันไม่ใช่นะเว้ย การทำประกันชีวิตมันไม่ใช่การแช่ง แต่ว่ามันเป็นการวางแผนชีวิตไว้ในอนาคตต่างหากล่ะ
เออไอ้บ้า แล้วการทำประกันชีวิตที่หนึ่งนั่งทำไว้เองก่อนตายเนี่ย มันมีประโยชน์อย่างไรบ้างวะ
ก็เกิดความมั่นคงในตัวข้าแล้วก็ไอ้แดงลูกข้าไงล่ะทำให้มีค่ารักษาพยาบาล แถมยังมีทุนการศึกษาให้ไอ้แดงลูกข้าอีกด้วยแหละ และข้าก็ตั้งใจไว้นะว่าจะส่งมันไปเรียนเมืองนอกเมืองนาอเมริกาอเมริกา ให้มันไปเรียนหมอ เพื่อจะมารักษาชาวบ้านนี่แหละเหมือนกับคุณชายรณพีไงล่ะ
เฮ้ย
คุณชายพุทธิพัฒน์
อ้าวเหรออุ้ยบ้านนอก เออ แล้วข้ายังรู้อีกนะว่าการทำประกันชีวิตเนี่ยนะ มันคือการออมเงินหรือที่เรียกว่าตายก็ได้ อยู่ก็ได้ไงล่ะวะ
โอ้มันขยูอ่ะ
แล้วข้ายังได้ข่าวมาอีกนะว่า การทำประกันชีวิตเนี่ย สามารถนำเงินค่าเบี้ยประกัน ไปหักเป็นค่าลดหย่อนในการคำนวณภาษีเงินได้ไม่เกินหนึ่งแสนบาทอีกด้วย
โห จริงเหรอวะเอ
จริงสิวะ
แล้วว่าแต่ว่านะทำให้เมียเองหรือยังล่ะ
แหมเอ็งก็อย่ามาถามข้าแบบนี้สิ ข้ายังไม่มีเมียเลย
โอ้ย เอ็งนี่ไม่มีน้ำยาเลย
ถ้าการทำประกันมันดีอย่างนี้นะ
งั้นพวกเราไปทำประกันชีวิตกันเลยดีกว่า
เฮ้
เป็นไงกันบ้างคะกับช่วงประโยชน์ประกันภัย
และเราก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่าการทำประกันภัยมีประโยชน์อย่างไรและมีกี่ประเภท
อืม ได้ความรู้ ช่วงต่อไปค่ะ เราไปพบกับรายการข่าวต้นชั่วโมง ซึ่งมีเนื้อหาที่น่าสนใจเกี่ยวกับการทำประกันภัยรถยนต์ ที่มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเรารายการ
ขนมเปียกปูนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิไลลักษณ์ขจรวศิน
และดิฉันนางสาววิภาพรขจรวศิน
มาพบกับเราสองคนในรายการ ข่าวต้นชั่วโมงค่ะ
คุณผู้ชมคะ อุบัติเหตุบนท้องถนนเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ คุณลองคิดดูสิคะว่า หากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้กับคุณ คุณจะทำอย่างไร วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับประเภทของการทำประกันภัยรถยนต์ การทำประกันภัยรถยนต์นั้นแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทแรกคือการทำประกันภัยรถยนต์ภาคบังคับ หรือที่เราเรียกกันว่าพรบนั่นเอง เป็นการทำประกันภัยรถยนต์ที่กฎหมายกำหนดให้เจ้าของรถ หรือผู้มีรถไว้เพื่อใช้ จัดทำประกันขึ้นเพื่อประกันความเสียหายสำหรับผู้ประสบภัย ประเภทที่สองคือการทำประกันภัยภาคสมัครใจ เป็นการทำประกันภัยที่กฎหมายไม่ได้บังคับ แต่ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้เอาประกัน ที่มีความคิดที่จะกระจายความเสี่ยงภัยแห่งตนไปยังบุคคลอื่น โดยการซื้อความคุ้มครองประเภทที่ผู้เอาประกันภัยนั้นประสงค์นั่นเองค่ะ
ค่ะ และการประกันภาคสมัครใจสามารถแบ่งออกเป็น ห้า ประเภทด้วยกัน โดยแต่ละประเภทนั้นจะให้ความคุ้มครอง โดยรับผิดชอบต่อชีวิต ร่างกาย รับผิดชอบต่อทรัพย์สินของบุคคลภายนอก รับผิดชอบต่อความเสียหายของรถยนต์คันเอาประกันภัย รับผิดชอบต่อความเสียหายของรถยนต์เนื่องจากไฟไหม้ และการสูญหายนั่นเองค่ะ
เราก็ได้ทราบเกี่ยวกับประเภทของการทำประกันภัยรถยนต์กันแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
การประกันชีวิต คือการประกันความไม่แน่นอนให้เป็นสิ่งที่แน่นอน ความแน่นอนในที่นี้หมายถึงการมีรายได้ที่แน่นอนตลอดไป ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตก็ตาม เพราะบริษัทประกันชีวิตพร้อมที่จะรับผิดชอบตามสัญญา หากมีภัยเกิดขึ้นแก่ผู้เอาประกันภัย การประกันภัยรถยนต์หมายถึงการที่บุคคลหนึ่ง ซึ่งในที่นี้ซึ่งเรียกว่าผู้เอาประกันภัยได้โอนความเสี่ยงภัยเกี่ยวกับการใช้รถยนต์ไปให้บุคคล ไปให้อีกบุคคลหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าผู้รับประกันภัย รับเสี่ยงภัยแทน โดยผู้เอาประกันภัยจะต้องจ่ายเงินจำนวนหนึ่งให้กับผู้รับประกันภัย เป็นการตอบแทนในการที่ผู้รับประกันภัยยอมเสี่ยงภัยนั้น ซึ่งเงินจำนวนนี้เรียกว่าเบี้ยประกันภัย
โอ้ โอ้
โรคกายเรานี้มีแต่ความเสี่ยงมิอาจหลบเลี่ยงหนีหน้าไปไหน ไม่ว่ารถลาละมาเฮามากัน ทั้งภัยพิบัติไม่รู้จะมาตอนไหน
เดินไปเดินมา เดินไปเดินมาแม่ฉันเดินตกท่อใครเล่าหนอ จะช่วยฉันได้
ค่าอยู่ค่ายามันก็แพงแพงให้แต่ยาแดงมันแพงตรงไหน
จะดีกว่าไหมหากมีคนคอยช่วยอย่ากลัวหมอดมวยเราช่วยท่านได้
ตั้งแต่เด็กจนแก่จะดูแลไม่ห่างไม่คิดทิ้งขว้างท่านโปรดมั่นใจ
มาทำประกันชีวิตนะ เน่เน่ มาทำประกันชีวิตกับเราดีกว่าฉันรับรองว่า จ่ายสบายสบาย